เดี๋ยวหยุดเลย ไอ้คุณหมอ คุณเล่นเพี้ยน คุณเล่นเพี้ยนคุณเล่นเพี้ยนวางเลย มากเลยฟังน้องไหมเนี่ยน้องร้องเป๊ะเลยวางไปเลย วางไปเลย คุณเล่นไม่เข้าน้องเอาใหม่ลูกเอาใหม่ลูกเอาใหม่
เอาใหม่นะ
ไอ้เบียดมึงเลยเบียดพอหยุด มึงไม่เข้าเลย ครับ ฮะ โอ้ยอะไรพวกแกไม่ใช่นักดนตรีแกไม่รู้หรอกเนาะ นี่ฮัลโหลน่ะดัง ไอ้เบียดเพี้ยนพวกเองด้วย เบียดเพี้ยนวางเลย วางเลย ไม่เรื่องเอาใหม่ลูกเอาใหม่ลูกเอาใหม่ต้องดีมากเลยเอาใหม่เอามา พินนี่พินมึงเลยเนี่ยพินมึงเลยเนี่ย ฟังเสียงน้องบ้างไหมเนี่ยลองใหม่ดิลองใหม่ดิ มันไม่ใช่ เนี่ยขึ้นมาก็ผิดละ วางเลยวางเลยเอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ลูก ตีข้อมจังหวะน้องมึงตีข้อมตีข้อมจังหวะ ตีข้อมไปเลยไปเลยตีข้อมจังหวะมากเลยเอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เลยร้องเลยลูกร้อง ร้องเลย ร้องเลยค่ะเอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามลูก อะไรนะลูก บอกพวก
อะไรนะ
เขาบอกพวกพี่ลงไปได้ไหม เขาบอกพวกพี่ลงไปได้ไหม เดี๋ยวมึงทำเด็กร้องไห้แล้วรู้ไหม
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะพร้อมแล้วมาลูก
จะร้องหรือจะเต้น
พร้อมแล้ว
อ่ะถอยหลังลูกถอยหลัง
เอาร้องร้องร้อง
พบกับเพื่อน
โอ้โหดูดีนะผม
ที่เธอต้องเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่ไหมใช่ไหมแล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรใช่ไหมใช่ไหมมันนั่งหล่อๆได้ใจฉันแทบละลายกินดิกินดิมันเขินนะเธอมันเขินนะเธองุ้งงิงงุ้งงิงงุ้งงิงเอาไปมาแวะมาเรียนทำเนียนมานั่งมองตาเข้าใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ทำเป็นถามมาอีกเราอยากได้เบอร์โทรใช่ไหมใช่ไหมแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งใช่ไหมใช่ไหมบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจได้สิได้สิต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะความสวยที่ทำไปมา เรียนทำเนียนมานั่งมองตาเข้าใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ลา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 
ใส่ไปลูกใส่ไปเลย
ที่เธอโทรมาทุกวันกะเครงใจฉันใช่ไหมใช่ไหมแม้ใส่ว่ารักคิดถึงกะทำฉันอึ้งใช่ไหมใช่ไหมเราจะไปจนหลังอยากบอกดังๆไปดิไปดิแต่เราไปก่อนแต่เราไปก่อนก็ฉันมีแฟนแล้วนี่ทำไปมาแวะมาเรียนทำเนียนมานั่งมองตาเข้าใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ทำเป็นถามมาอีกเราอยากได้เบอร์โทรใช่ไหมใช่ไหมแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งใช่ไหมใช่ไหมบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจได้สิได้สิต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะความสวยใช่ไหมทำไปมาแวะมาเรียนทำเนียนมานั่งมองตาเข้าใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ทำเป็นมาแวะมาเรียนทำเนียนมานั่งมองตาเข้าใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถู ใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา
ขอเอวหน่อยลูกขอเอวหน่อย ขอเอว เอ้า ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห
อะไรนะ เอาเต้นให้พี่เขาดูหน่อยลูกเต้นท่าเอาจังหวะหน่อยเต้นเต้นไหม
ทำไงทำไงอ๋อ ตรงนี้อ๋อ step ที่หนึ่งอ๋อมันต้องโยกกันอ๋อ
มึงทำสิมึงอยากเต้นอ่ะมึงจะดูแล้วอ่ะ นี่มา เดี๋ยว มึงดูใหม่นะมึงดูใหม่นะ พี่หยุดให้น้ำช่วงนี้หยุดให้น้ำก่อน เดี๋ยวถือไว้ก่อนถือไว้นะ เอาใหม่ลูกเอาใหม่ลูก เอาใหม่ลูก เต้นใหม่ นี่เห็นไหมน้องเขาดูน่ารักมากเห็นไหมน่ารักน่ารักนะเอาพอเอาสิเอาสิ เอาเดี๋ยวนะ มึงเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไป
อ้าว
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไป
อ้าวอ้าวกินน้ำก่อนครับกินน้ำก่อนหายเหนื่อย
เอาให้น้ำได้พี่ให้น้ำเลย
<laughs>
ไฟน้ำเงินฝั่งโน้นฝั่งแดงไฟแดงฝั่งนี้ลูกไฟแดง
โอ้ขอบคุณคุณพี่มาก น้ำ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  <laughs> พี่
แม่สอนมาดี
ไม่ให้รับของจากคนแปลกหน้ายกเว้นเงิน
เอาน้ำลูกเอาน้ำลูก พี่ เด็กเป็น เขาบอกว่าเด็กเป็นยังไงอะบริสุทธิ์นะ คือเขาจะสืบแบบเหมือนมีสัมผัสที่6อ่ะจะรู้ว่าเอ้ยใครคิดดีใครคิดไม่ดีเด็กเขาจะรู้นะ
หนูกินน้ำ